สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับเมย์อีกแล้วนะคะ ในช่อง Paradise Tarot of Love ดินแดนแห่งคนสายมูค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมใหม่และขอขอบคุณ Subscriber และคอมเมนต์ที่น่ารัก พร้อมกับการกดไลค์ที่มอบให้กับเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะมาเช็คดวงให้กับชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่ราศีกรกฎ ราศีพิจิก และราศีมีนค่ะ ในดวงความรักในเดือนธันวาคมนะคะ โอเค การอ่านเป็นการอ่านแบบทั่วไปเลยนะคะ ส่วนพลังงานนะ แม้ว่าจะเป็นราศีหรือว่าเป็นธาตุของคุณก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำกันหน่อยนะ ไพ่นะคะบอกกับคุณว่าให้คุณนะคะปลดปล่อยสิ่งต่างๆเนาะ แล้วก็ไม่ต้องไปพยายามควบคุมสถานการณ์อะไรนะคะ อยากให้คุณนะปลดปล่อยมันแล้วก็ทิ้งมันนะคะ เขาอยากให้คุณปลดปล่อยให้เป็นเรื่องราวของพระเจ้าอะค่ะ ปลดปล่อยสิ่งที่ไม่ดีไว้ให้กับพระเจ้านะคะ เดี๋ยวพระเจ้านะจะเป็นคนจัดสรรทุกอย่างเองนะคะ ขอเพียงแค่คุณเชื่อว่าทุกๆอย่างอะมันจะสวยงามนะเดี๋ยวนี้ขอดูไพ่จิ๋วหน่อยนะคะ ไม่เรียกเขาไพ่จิ๋วเพราะว่าเขาจิ๋วที่สุดแล้วในบรรดาไพ่ทั้งหมดที่ไม่มีนะ ว้าว ว้าว เอ่ม ไม่อยากจะบอกว่าใครบางคนนะคะ ชอบคุณ แล้วก็อยากที่จะจีบคุณ อยากที่จะเดทกับคุณนะคะ โอ้โห I like you สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะ ใครเอ่ย ใครเอ่ย ว้าว ในเดือนธันวาคมนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูไพ่ทาโร่กันหน่อยนะคะ ขอดูตัวคุณในเวลานี้หน่อยนะคะ เพื่อที่จะได้เช็คนะว่าคลิปนี้เป็นของคุณไหมนะ ขอดูสถานการณ์ตัวคุณหน่อยนะคะ ตัวคุณในเวลานี้นะคะ สนใจแต่ในเรื่องของการทำงาน แล้วก็สิ่งใหม่ๆ ในเรื่องราวของตัวเองนะคะ เหมือนคุณได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ ได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆ ในเวลานี้นะคะ แล้วคุณก็ตั้งใจที่จะทำมันอย่างมากๆเลยอะค่ะ ความรักที่ผ่านมาเนาะ คุณรู้สึกว่าคุณเดินออกมาจากสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ได้สนใจความรักครั้งก่อนๆแล้วอะ อาจจะมีนึกถึงบ้างในบางครั้ง แต่ก็ไม่ได้มากมายอะไรนะคะ จากหน้าไพ่เนาะ โอ้โห คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกเสียใจอยู่พอสมควรนะคะ ในเวลานี้ก็เลยทำให้คุณรู้สึกมุ่งไปข้างหน้า มองให้เห็นถึงอนาคตของตัวเอง แล้วก็ลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทุ่มเทให้กับสิ่งที่คุณทำในเรื่องของการงานนะคะ ทุ่มเทมากเลย สนใจแต่ในเรื่องของการงาน บางท่านนะ คุณเอาตัวเองไปฝากไว้กับงาน แล้วก็ไปหมกมุ่นอยู่กับการทำงานอย่างเดียวเลยค่ะ ปล่อยให้ความรักมันเป็นเรื่องของ โชคชะตาค่ะ เรื่องเวลาที่ผ่านมาค่ะ เรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่า ปล่อยผ่านไปก่อนก็แล้วกัน อื้อหือ ในเวลานี้อะค่ะ คุณรู้สึกไม่เอาอะไรอีกแล้วในเรื่องราวของความรัก ไม่ค่อยสนใจในเรื่องราวของความรักอะค่ะ หัวใจของคุณดูค่อนข้างที่จะเข้มแข็งมากอยู่พอสมควรนะคะ แล้วก็เหมือน สตรองมากอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะอดทนหนักมากนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมา ในเวลานี้ค่ะ หัวใจของคุณ รู้สึกว่า มันเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะ ฮีลลิ่ง ตัวเองมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่า อาจจะ ตามหน้าไพ่นะ ถ้าไม่ถึงร้อยก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าในเดือนธันวาคมนี้นะ เรื่องราวความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ ไม่รู้สึกว่ามีใครบางคนนะคะ อยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กับคุณ เป็นชาวต่างชาติ คุณอาจจะได้เจอกับเขาผ่านการเดินทาง คุณจะต้องเดินทางอะค่ะ คุณถึงจะได้เจอกับคนคนนี้ หรือคุณกับเขาอะค่ะ มีระยะทาง เข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์นี้ คนคนนี้ค่ะ พร้อมที่จะมั่นคงจริงจังจริงใจกับคุณนะ และพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปแบบที่ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้แหละไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะ แต่ตัวคุณอะค่อนข้างที่จะพิจารณาเขาเยอะมาก มองข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าจากประสบการณ์เรื่องราวที่ผ่านมาค่ะ เรื่องราวของความรักที่ผ่านมา ประสบการณ์ที่ผ่านมาในเรื่องราวของความรักอะ มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องคัดกรอง รู้สึกว่าคุณจะต้องระวัง ในการที่จะมีความรักครั้งต่อไป คุณค่อนข้างที่จะ มองให้เห็น ข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้หนักมากเลยค่ะ แต่คนคนนี้ดูท่าทางนะ เขาน่าที่จะจริงจังจริงใจกับคุณอยู่พอสมควรเลยอะค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่า เขาเป็นใครนะ น่าจะเป็นคนใหม่ๆเลยอะค่ะ โอ้โห คนคนนี้เจอคุณครั้งแรกอะคุณจะรู้สึกว่าคนนี้แหละใช่ หรือตัวเขาอะค่ะ อาจจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยใช่ คือคนที่ใช่อะค่ะ เหตุการณ์มันอาจจะสลับกันก็ได้นะ คุณกับเขาอะเป็นเนื้อคู่กันด้วยนะ คุณจะได้เจอคู่ของคุณจริงๆเลยอะค่ะ แต่คุณกับเขาอะอาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของสีผิว ในเรื่องของเชื้อชาติศาสนา ตัวคุณน่าที่จะมีความแตกต่างกันเยอะ คุณอาจจะเป็นคนผิวขาว เขาอาจจะเป็นคนผิวสีแทน หรือว่าเขาผิวขาวคุณสีแทนอะไรประมาณนี้ค่ะ จะมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าหลายๆอย่างอะมันลงตัวนะ เป็นความรักที่ค่อนข้างลงตัวเลยอะค่ะ คนโสดนะคะ คนคนนี้โสด ถ้าคุณโสด คุณก็จะได้เจอกับคนโสดด้วยกัน แต่ว่าไม่อยากให้คุณพิจารณาเขาหน่อยนะ ให้เวลาเขาหน่อย เพราะว่าตัวคุณนะคะ ดูเหมือนจะ ค่อนข้างที่จะตัดเขาออกจากชีวิตได้แบบง่ายๆเลยอะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องราวของความรักมาค่ะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเด็ดขาดกับตัวเองมากๆค่ะในการเลือกคู่ แต่เมย์มองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนดีนะ อืม คนดีค่ะ เขาเป็นคนดีนะ เขาอาจจะชอบทำบุญด้วยนะคะ ถือศีลธรรมอะไรประมาณนี้ ให้ความสำคัญกับในเรื่องของศีลธรรมมากๆอะค่ะ เขาเป็นคนดีนะ แต่ว่าเมย์แอบห่วงว่าตัวคุณน่ะอาจจะตัดเขาออกจากชีวิตแบบง่ายๆ อาจที่จะแบบรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างมากกันจนเกินไปอะค่ะ แล้วคุณรู้สึกว่าอาจจะไปไม่ได้ อาจจะไปด้วยกันไม่ได้อะไรเงี้ย เลยทำให้คุณรู้สึกแบบตัดสินใจเร็วไปหน่อยอะค่ะ แต่ว่าเมย์อยากให้คุณให้โอกาสเขานะ เพราะจากหน้าไพ่อะค่ะ คนคนนี้ เขาค่อนข้างที่จะ ชอบคุณมากๆ หลงใหลคุณมากๆ เขาอะน่าที่จะสัมผัสได้ถึง energy ของการเป็น soulmate ระหว่างคุณกับเขาอะ คุณกับเขาอะ เป็นเนื้อคู่กันนะคะ เขาเป็นเนื้อคู่คนหนึ่งของคุณ คุณกับเขาก็เลยจะต้องเจอกัน มันถึงเวลาแล้วอะค่ะ ที่คุณกับเขาจะต้องได้เจอกัน มันเป็นวาระของ soulmate อะค่ะ ที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน เพราะฉะนั้นอะเมย์อยากให้คุณให้โอกาสเขานะ เพราะว่าคนคนนี้ดูท่าทางเขาเป็นคนดีนะคะ ดูดีอะ ไม่ได้เป็นคนที่มีความลับอะไร ไม่ได้เป็นคนที่ดูแย่ค่ะ น่าจะเป็นคนที่ชอบแบบถือศีลทำบุญ แล้วก็นับถือในพระเจ้าอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะ ซีเรียสนะคะในเรื่องราวของศีลธรรม เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำอะไรลับหลังคุณหรือว่าผิดศีลธรรมเนี่ยคนคนนี้เขาน่าจะไม่ได้ทำ เขาน่าที่จะไม่สนใจเลยด้วยซ้ำไปอะค่ะ เป็นคนซื่อสัตย์จริงใจนะคะ อืม เมย์รู้สึกว่าคุณน่าที่จะให้ status ของเขาใน friend zone มากกว่าค่ะ ให้สถานะกับเขาในรูปแบบของเพื่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็อยากให้คุณแบบ ดูเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ ให้เวลาเขาดูไปเรื่อยๆ เพราะจากหน้าไพ่อะคุณน่าที่จะ ตัดเขาออกง่ายมากอะค่ะ คุณน่าที่จะแบบ ตัดสินเขาแบบจากครั้งแรกที่คุณมองเห็น แต่ว่าจากหน้าไพ่เนาะไม่อยากให้คุณอะคงความเป็นเพื่อนกันไปก่อน คงความเป็นเพื่อนกันไปก่อน ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ดูใจนะคะ แล้วก็พิจารณาเขาไปเรื่อยๆอะค่ะ อย่าเพิ่งรีบไปตัดสินใจ หรือว่าตัดเขาออกจากชีวิตเลยนะ เพราะว่าจากหน้าไพ่คนคนนี้เป็นคนดีมากนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะอย่างที่เมย์บอกอะค่ะ ซื่อสัตย์จริงใจ มีความมั่นคง แล้วก็เวลารักใครรักจริงนะ ทำอะไรก็ทำแบบจริงๆจังๆอะนะคะ ไม่ทำเล่นๆนะคนคนนี้ เป็นคนใหม่ๆเลยค่ะ ไม่ใช่คนเก่าๆแน่นอน เดี๋ยวเมย์ขอดูความรู้สึกเขาเวลาเจอคุณหน่อยค่ะ ตอนที่เขาเจอคุณครั้งแรกเขารู้สึกยังไง อืม เขาอยากเริ่มต้นใหม่เลยอะ อยากลงมือจีบคุณ อยากพูดอยากคุยอะนะคะ อืม คุณดูเป็นคนโสดที่แบบดูมีความสุขอะค่ะ แล้วเวลาที่คุณพึงพอใจในชีวิตของตัวเองเนาะ คุณก็จะมีแรงดึงดูด เข้ามาเนาะ อืม คุณสวยมาก คุณดูมีเสน่ห์มาก แล้วคุณก็หล่อมากเลยอะค่ะ ครั้งแรกที่เขาเห็นคุณอะ เฉิดฉายมากเลยค่ะ โห เขาคลั่งไคล้คุณมากอะค่ะ เจอกันครั้งแรกนะ เขาก็จะแบบจินตนาการเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาหนักมาก แล้วก็เพ้อฝันถึงคุณหนักมาก เขาจะสัมผัสได้ถึงพลังงานแห่งความผูกพันระหว่างคุณกับเขาประมาณว่าเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน หรือว่าเขาอะอาจจะแบบหลงใหลในรูปร่างของคุณ แล้วก็แอบจินตนาการถึงเรื่อง สิบแปด บวกด้วยก็ได้นะ คนคนนี้ รูปทรงภายในคุณจะเป็นยังไงนะ รูปร่างภายในคุณจะเป็นยังไงประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้แล้วก็แบบ crazy คุณมากเลย ว้าว อุ้ย คนคนนี้นะคะ พร้อมที่จะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็พร้อมที่จะ win your heart อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ไม่ว่าเขาอะ จะอยู่ในสถานการณ์อะไร คุณจะให้เขาอยู่แบบไหน เป็นเพื่อนหรือว่าเป็นอะไรอะค่ะ คนคนนี้จะพิชิตใจคุณเลยอะ เออ เขาอยากที่จะเอาชนะใจคุณมากๆเลยอะค่ะ ไม่ว่าจะเจออะไรหัวใจเขาจะแบบต้องโดนคุณทำร้ายกี่ครั้งเขาก็จะสู้อะ คนคนนี้สู้จนกว่าแบบตัวเองจะไม่ไหวแล้วอะ เพราะฉะนั้นอะไม่อยากให้คุณลองให้โอกาสคนคนนี้ดูนะคะ คุณชาวธาตุน้ำ เขาก็ไม่ได้ดูแย่นะ โอเค เดี๋ยวเมย์ขอดู ให้คำแนะนำหน่อยนะคะ ไม่ใช่ก็แบบไพ่สำหรับนี้นะ เมย์ยอมรับเลยว่าสับยากมากนะคะ อ๋อ เพราะว่าเขาเป็นรูปหัวใจ ในชีวิตเมย์เมย์ไม่เคยสับไพ่อะไรขนาดนี้แบบยากขนาดนี้มาก่อนเลยอะ โอเค เอานี้ละกันค่ะ อืม ใช่อะค่ะ อยากจะบอกกับคุณว่าปล่อยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะมันดำเนินไปเรื่อยๆนะ ถ้าอยากที่จะให้คุณนะคะ รู้จัก ชื่นชม ในทุกๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับคุณเนาะ ไม่ว่าในเวลานี้คุณจะอยู่ในสถานการณ์อะไร ไม่ว่าในเวลานี้นะ คุณจะรู้สึกอะไรนะคะ อยากให้คุณชื่นชมกับมัน ถ้าในเวลานี้คุณกำลังรู้สึกรอคอยใครบางคนนะ เดี๋ยวคุณจะได้เจอแล้วนะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณนี่แหละ ไม่ขอหยิบไพ่สักครู่นะคะ ไม่ค่ะรู้สึกว่าถ้าคุณกำลังตามหาใครบางคนนะคะ คนคนนี้แหละเขาน่าจะเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณ เพราะฉะนั้นนะคุณลองให้โอกาสเขาดูนะคะ คุณชาวธาตุน้ำ โห true love อะ รักแท้นะคะ มาถึงแล้วอยู่ตรงนี้แล้วนะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของครอบครัวนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้อง healing เรื่องของครอบครัวก่อนนะ เพราะว่าครอบครัวค่ะ เป็นพื้นฐานเลยที่ คุณจะมีความรักให้นะคะ เป็นความรัก step แรกเลยค่ะ ที่คุณจะต้องให้ เนี่ยไพ่อะขึ้นสองใบแล้วนะ ปล่อยมันไปค่ะ อย่าพยายามไปฝืนตัวเอง อย่าพยายามไปควบคุมสถานการณ์อะไรนะคะ ปล่อยมันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเวลา ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจในตัวเขาอะ คุณก็เป็นเพื่อนกับเขาไปก่อนเนาะ ลองให้โอกาสเขาดูค่ะ อืม ถ้าคุณชอบเขา คุณก็บอกเขานะว่าคุณชอบเขาอะค่ะ คุณไม่ต้องไปกัก หรือว่าคุณไม่ต้องแบบไปปิดบังความรู้สึกของตัวเองเนาะ เพราะจากหน้าไพ่อะ ยังมีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะพิจารณาคนคนนี้มากพอสมควรเลยอะค่ะ อืม เข้าใจนะว่าความรักที่ผ่านมาเนาะ มันก็ค่อนข้างที่จะโหดร้ายกับคุณอยู่พอสมควรนะคะ แต่ว่า เปิดใจหน่อยนะ แล้วก็ถ้าคุณชอบเขาก็ศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็บอกเขาสักนิดหนึ่งว่าคุณก็ชอบเขาเหมือนกัน เขาจะได้มีกำลังใจนะคะ ในการเดินหน้าจีบคุณนะ คุณกับเขาอะค่ะ ถูกดึงดูดเข้าหากันเรื่อยๆเลย คุณกับเขาอะมีแรงดึงดูดเข้าหากันตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ความสัมพันธ์นี้อย่างที่เมย์บอกอะค่ะ มันเป็นเรื่องของ soulmate ในวาระหนึ่ง เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณคนหนึ่งที่คุณจะต้องได้เจอในชีวิตนี้อะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ คุณกับเขาจะสัมผัสถึงแรงดึงดูดที่มีต่อกันและกันค่อนข้างเยอะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ คุณชาวธาตุน้ำนะคะ ขอให้คุณมีความสุขแล้วก็สุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก ผิดพลาดตรงไหนไม่ต้องขออภัยด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ